แล้วไปเจอเพื่อนสมัยเรียนด้วยรู้สึกอายมากเพื่อนเขาทำงานดีหมดเรายังไม่ไปไหน
มันมีแนวคิดไหมว่าอยากจะพัฒนาตัวเองเพราะเราเห็นเพื่อนในวันนั้น
เรามาคิดว่าทำไมบ้านเราไม่รวยทำไมบ้านเราเนี้ยสุดท้ายก็มาเจอพระก็มันทำให้ขยับไปได้นิดหน่อย ตอนแรกตั้งใจจะเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อรถคันแรกสุดท้ายไม่รู้กลับไปถึงบ้านเขามาบอกว่าเป็นหนี้บ้านบ้านโดนยึดไปแล้วตอนที่แม่ผมเป็นหนี้หมวกกันน็อกอะคนที่มาเก็บหนี้หมวกกันน็อกก็เพื่อนผมตอนแรกเขามาด่าเขาไม่รู้สุดท้ายมาเจอผมเราก็แบบเพื่อนเขาบอกเราก็ทำตามหน้าที่เขา
ถ้าพูดถึงเซียนพระสายตรงของหลวงพ่อเกษมที่โด่งดังของจังหวัดลำปางนั้นแน่นอนครับหากถามถึงใครหลายๆคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องยกให้เขาผู้นี้คุณแจ็คศรีรองเมืองและรายการเรียกข้าว่าเซียนเทปนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดประวัติคุณแจ็คซึ่งถ้าใครติดตามเขาแน่นอนนะครับเขาผู้นี้เป็นนักคอนเทนต์ในวงการพระหรือเซียนพระกันเลยทีเดียวซึ่งตัวผมเองก็ต้องยอมรับสารภาพเลยฮะเพราะผมก็เป็น FC และติดตามเขามาโดยตลอดวันนี้จะถือได้ว่าเป็นโอกาสดีที่ผมและทีมงานได้มีโอกาสมานั่งคุยและพูดถึงล้วงลึกชีวิตประวัติว่ากว่าที่จะมาเป็นแจ็คศรีรองเมืองนั้นไม่ได้ง่ายวันนี้เราไปฟังเรื่องราวของคุณแจ็คกันดีกว่าครับ และคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณราชันกลิ่นหอมหรือคุณแจ็คศรีรองเมืองสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โกบอยครับ
พี่แจ็คศรีรองเมืองนี่คือชื่อฉายาเนี่ยเอามาจากไหน
เมื่อก่อนผมเปิดแผงพระอยู่ที่วัดศรีรองเมืองเป็นวัดพม่าที่จังหวัดลำปางเมื่อก่อนมีตลาดพระแล้วผมเล่นพระไม่นานครูอาจารย์แถวนั้นก็เรียกผมว่าแจ็คศรีรองเมือง
แปลว่าชื่อนั้นติดมาเลยต้องถามประวัติพี่แจ็คแล้วล่ะเดิมทีพี่แจ็คเนี่ยพี่แจ็คตัวพี่แจ็คเองเนี่ยคือตั้งแต่เด็กพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยทำอาชีพอะไรและทำไมตัวเองถึงผันมาเป็นเซียนพระได้
ครับ พื้นเพผมเป็นคนจังหวัดลำปางพ่อแม่ผมก็ทำอาชีพค้าขายขายเหมือนอาหารริมถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แปลว่าครอบครัวไม่ได้ร่ำรวย
ไม่ได้รวยมาก
ก็คือเหมือนกับเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารแล้วพี่แจ็คมีพี่น้องกี่คน
ใช่ครับ มีน้องสาวอีกหนึ่งคนนะครับ
ตอนเด็กๆนี่คือได้เอาอาหารไปช่วยพ่อแม่ไหม
ก็มีเคยเขาไปขายในโรงพยาบาลใช่
ผมคิดโมเมนต์คือเด็กพวกเด็กๆก็เดินเอาของจากพ่อแม่ที่เขาทำมาปุ๊บแล้วขึ้นไปขาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่พ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะให้ตังค์ให้แบบไปหาเงินเองแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ชอบด้วยนะชอบรู้สึกว่าเวลาเราเป็นเด็กไปขายมันจะมันมีความน่าสงสารนะคนก็ช่วยซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นคือ จบอะไรมาพี่
ปริญญาตรีครับ
โอ้
จบดนตรีมานะครับ
ดนตรีไปเรียนที่ไหนมาพี่
ใช่ครับ ราชภัฏลำปางครับ
อยากรู้ว่าใครส่งเสียพี่ในการเรียน
แรกๆตอนเริ่มแต่ประถมถึงม.ต้นเนี่ยก็พ่อแม่จบม.3 ก็เรียนไม่จบไปเรียนเทคนิคก็เกเรบ้างไปเรียนหลายสถาบันก็ไม่จบมาสุดท้ายมาจบที่กศน.แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แปลว่าเกเรเหรอสมัยเด็กๆเคยมีแนวคิดแบบนี้ไหมคือแบบไม่อยากทำอะไรให้ท่านแบบต้องมาลำบากเพราะเราอะไรประมาณ
ก็ติดเพื่อนมากกว่า ใช่ใช่มารู้สึกตอนที่เรียนไม่จบแล้วไปเรียน สถาบันพ่อแม่ก็ไม่มีตังค์ต้องไปกู้หมวกกันน็อกมาเพื่อมาซื้อชุดช็อปให้เราแค่6 เดือนเราแบบไม่มีปัญญาเรียนจบผมรู้สึกตัวเองไม่เอาไหนเลยครับ
จำโมเมนต์ในวันที่เราลำบากที่สุดในชีวิตได้ไหม
ก็เป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แม่เอาบ้านไปจำนองสุดท้ายผมก็ไปซื้อคืนกลับมาเลย
เหรอตอนซื้อคืนที่เป็นเซียนพระยัง
ใช่ ก็เล่นไม่นานนะครับตอนแรกตั้งใจจะเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อรถคันแรกสุดท้ายไม่รู้กลับไปถึงบ้านเขามาบอกว่าเป็นหนี้บ้านบ้านโดนยึดไปแล้วผมก็เลยไปซื้อคืนมาสุดท้ายก็ยังไม่ได้รถในตอนนั้น
ตอนนั้นนี่เท่าไหร่
500,000 กว่าเองครับ
จากพี่แปลว่าเข้าวงการพระตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมเล่นพระไม่นานนะตอนที่ผมเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยผมไปเรียนกับรุ่นน้องนะผมอายุเยอะแล้วไปเรียนกับรุ่นน้องเลยอาจารย์ท่านหนึ่งเคยไหว้วานให้ผมเอาพระไปขายในตลาดพระคนเป็นครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่เขาก็จะอายไม่กล้าไปเขินกลัวอะไรเงี้ยคนมองว่าเฮ้ยเดือดร้อนเหรอเอาพระมาขายแต่ผมก็รับอาสาไป
แล้ววันนั้นเราไปด้วยความเราเป็นเด็กเราไม่รู้เรื่องเลยเราก็อยู่ๆเดิน
ก็พอรู้บ้างละเริ่มบ้างละเริ่มเห็นเขาซื้อขายกันแล้วเริ่มไปเองเพราะผมไม่อายอยู่แล้ว
จำได้ไหมพระองค์แรกที่เราเอาไปขายแล้วคือได้กับเราเองนะราคาเท่าไหร่และเป็นพระอะไร
พระองค์แรกผมจำไม่ได้จริงๆส่วนใหญ่ที่ผมตอนนั้นที่ผมเริ่มเล่นพระเนี่ยผมจะไปเอาพระตามบ้านเพื่อนรู้สึกว่าเงินมันหาได้แล้วซื้อมาก็เอาเงินไปเที่ยวกินเหล้านะไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นอาชีพจนถึงจุดหนึ่งเงินมันได้เยอะก็เลยเริ่มศึกษาทำเป็นอาชีพ
เป็นวันหรือเป็นเดือนเดือนเท่าไหร่เหลือ
มันไม่แน่นอนบางทีก็เดือนละหลายหมื่นบางวันก็วันเป็นพันบางวันก็ไม่ได้เลยก็มี
อ๋อ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
27 28แล้วครับผมมาเล่นพระ
แล้วช่วงนั้นพี่แจ็คช่วงที่วัยรุ่นเขาวัยรุ่นช่วงนั้นทำอะไรอ่ะ
ตอนที่ม.ต้นที่พ่อผมเสียใหม่ๆผมก็ไปเติมปั๊มน้ำมันเป็นเด็กปั๊มแล้วก็โตมาหน่อยก็ไปทำร้านเก็บของเก่าที่เป็นเศษเหล็กขยะอะไรพวกนั้นน่ะแล้วก็ไปทำโต๊ะจีนบ้าง
ก็ตามงานต่างๆเนี่ยแล้วไปเดินเสิร์ฟเดินอะไรอันนั้นก็ทำมาแล้ว
ใช่ใช่ครับ แล้วไปเจอเพื่อนสมัยเรียนด้วยรู้สึกอายมากงานแต่งงานไปผมจำได้เลยงานนั้นอ่ะเพื่อนเรียนสมัย
เล่าให้ฟังหน่อยยังไงเราต้องไปเสิร์ฟโต๊ะเพื่อนนะ
ใช่เพื่อนเขาก็ยิ้มทักทายเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกเรารู้สึกเราคิดไปเองเพื่อนเขาทำงานดีหมดเรายังไม่ไปไหน
มันมีแนวคิดไหมว่าอยากจะพัฒนาตัวเองเพราะเราเห็นเพื่อนในวันนั้น
เรามาคิดว่าทำไมบ้านเราไม่รวยทำไมบ้านเราเนี้ยสุดท้ายก็มาเจอพระก็มันทำให้ขยับไปได้นิดหน่อย
จุดประกายในการเอาตัวเองเข้าสู่เซียนพระเข้าศึกษาพระค้าขายพระเป็นเรื่องเป็นราวยึดให้เป็นอาชีพแล้วเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นเล่าให้ผมฟังดิ
ก่อนอื่นเลยนะตอนแรกๆผมรู้สึกไม่ชอบพระมากเลยพ่อผมค้าขายอยู่บขส.ชอบมีแผงพระแล้วผมชอบตามพ่อผมไปผมรู้สึกว่าเห็นคนแก่มานั่งส่องอะไรทั้งวันมันเขาไม่เบื่อไม่เห็นมีการซื้อขายผมรู้สึกแบบไม่ชอบรู้สึกไม่โอเคด้วยครับแต่พอในระดับหนึ่งเรามาหาเงินได้จากนี้พอเราศึกษาไปศึกษามาเรารู้สึกชอบและหลงไหลอะไรเงี้ยครับ
วันนั้นเราศึกษาส่วนใหญ่แล้วเป็นพระชนิดไหน
ส่วนใหญ่ผมเล่นหน้าลายมาก่อนผมได้พระอะไรมาซื้อมาขายไปอย่างเดียว
หน้าลายความหมายหน้าลายขยายความไปนิดนึง
พ ระหลายๆสายอะสมมติผมไปเจอบ้านเพื่อนผมหลวงปู่ทวดเอาหลวงปู่ทวดมาขายผมไปเจอหลวงปู่โต๊ะบ้านหลังเนี้ยก็เอามาขายอะไรแล้วสุดท้ายมาเข้ากรุงเทพบ่อยๆรุ่นพี่แนะนำบอกว่าเฮ้ยเราคนลำปางทำไมไม่ศึกษาหลวงพ่อเกษมมีโอกาสได้เห็นของแท้บ่อยเพราะอยู่ในพื้นที่อะไรเงี้ยครับ
รุ่นพี่ตอนนั้นเป็นเซียนพระไหมพี่
น่าจะเป็นเซียนพระแต่ผมจำไม่ได้ว่าใครมีคนพูดบ่อยสไตล์เนี้ยบอกว่าเฮ้ยต้องเล่นพระหลวงพ่อเกษมพระหลวงพ่อเกษมเก่งแล้วตอนเด็กผมเคยไปไหว้ท่านกับพ่อผมด้วยครับ
ถามนิดนึงพี่แจ็คในชีวิตนะ พี่แจ็คเคยเจอพระฟุกไหม
เคยตอนนั้นที่หน้าวัดศรีรองเมืองผมจำเหตุการณ์นั้นได้เลยนะมีพระพี่คนหนึ่งเขามาเรียงวางขายอ่ะองค์ไม่กี่ร้อยตอนนั้นผมก็มีตังค์ไม่เยอะผมซื้อหลวงปู่ทวดองค์หนึ่ง120 บาทผมส่วนใหญ่เขาบอกว่าไม่แท้หมดแต่ผม
ตอนนั้นดูเป็นไหม
ดูไม่เป็นผมคิดว่าอย่างเงี้ยขายได้ไม่เคยเห็นสุดท้ายอีกวันหนึ่งผมไปขายที่เชียงใหม่ขายให้พี่เข้มขายไป 115,000 หรือ 150,000 นี่แหละไม่ประมาณ
โอ้โห
แล้วก็รู้สึกว่าเราขายตกควายด้วยนะขายถูกให้เขาไปอ่ะ
จริงๆราคานั้นมันควรจะ
ตอนนั้นน่าจะอยู่ 4-5 แสน
วันนั้นที่ไปขายไปบอกเขาว่าไงอยู่เดินขึ้นไปแล้วไปบอกเขาหรือ
เพื่อนรุ่นพี่คนเป็นคนถือไปขายให้ตอนแรกผมให้คนลำปางดูเขาบอกเขาดูไม่ชอบบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง
ความหมายของพี่แจ็คมันความหมายเดียวกันไหมครับคำว่าพระฟุกกับพระฝีมือ
ใช่ความหมายเดียวกันผมว่า
ความหมายเดียวกัน
ใช่ครับส่วนคนที่แบบซื้อราคาเซียนขายเซียนเนี้ยผมว่าเก่งสมมติพระเล่นกัน500,000กล้าซื้อ 470,000ขายไป500,000อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ถือว่าเก่ง
เก่งตอนนั้นผมมีเงิน100 กว่าบาทผมซื้อผมก็ไม่มีความรู้ผมบอกว่าก็ซื้อได้อยู่แล้ว100 กว่าบาทอะไรเงี้ยเกก็ไม่เป็นไร
ครับ ในยุคสมัยนี้พี่แจ็คยังเดินอยู่ไหมแค่ตามสนามตามอะไร
เดินอยู่ครับผมไปเกือบทุกวันแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเข้าพันทิพย์ทุกวันจันทร์สายใต้อังคารพันทิพย์พุธก็สายใต้พฤหัสเซียรังสิตศุกร์ก็พันทิพย์เสาร์อาทิตย์ก็งานประกวด
ที่ไปเพราะว่า
ผมไปเอาประสบการณ์ด้วยไปเจอเพื่อนฝูงไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยครับ
พูดถึงคอนเทนต์แล้ว
ครับ
พี่แจ็คนี่ก็จะเป็นเซียนพระรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมทำคอนเทนต์ในเรื่องของการค้าขายพระมันมีเซียนอยู่คนหนึ่งที่แบบว่าจะเห็นกับพี่แจ็คบ่อยมากเลยมีลุงอยู่คนนึงเดินตัวแข็งๆตัวแข็งๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ อ๋อพี่เอกำแพงพี่เอกำแพง พี่เอกำแพง
คนนั้นก็คือใครอ่ะพี่
พี่เอกำแพงครับยอดนิยม
ไปรู้จักกับเขาได้ยังไงอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้อยากรู้จักเขาเลย <laughs> ไม่ใช่
เอาดีๆเอาดีๆ
ตอนเมื่อก่อนรู้จักเคยเห็นหน้ากันมานานแต่ว่าเขาเล่นคนละสายกันไม่ค่อยได้ทักทายกันด้วยนะจนผมมาเปิดร้านที่พันทิพย์แล้วเขาเป็นเพื่อนกับรุ่นน้องผมก็เลยมาสนิทกันอะไรเงี้ย
ผมเห็นสังเกตเวลานั้นพี่จะทำคอนเทนต์เป็นการสอนคนหรือเป็นเหลี่ยมของวงการพระ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนั้นใครเป็นคนคิดคอนเทนต์
ก็ช่วยๆกันแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคลิปผมจะคิดเองนะครับเพราะเมื่อก่อนผมเคยสอนพวกสาระสอนวิธีการดูพระอะไรเงี้ยคนดูน้อยผมก็เลยใช้แบบลองปรับปรุงวิธีการนี้โอเคคนไม่เล่นพระก็ดูได้อะไรแต่ในส่วนของพระเราก็ไม่ไปก้าวล่วง
ทุก แต่ผมเห็นในคอนเทนต์พี่ไม่มีอะไรพี่นอนอย่างเดียวนะ
ใช่นอนอย่างเดียว
คือมันไปดังอะไรยังไงทำไมมันถึงดัง
เวลาเมื่อก่อนพี่เอ๋มาร้านผมแกจะเช็คอินลงพระอะไรเงี้ยแกจะให้ผมนอนแล้วก็ถ่ายรูปลงแล้วคนไลค์เยอะอะไรเงี้ย สวัสดีครับพี่เอ๋
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรที่สยามครับ
มาขายหล่อแต่ไม่ขายที่หน้านะครับ
ตอนนี้พี่โสดไหมครับ
โสดครับ ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ เพราะว่าโสดเนี่ยเรตติ้งมันดี อ๋อก็รู้จักเมื่อประมาณ
แล้ว
7-8 ปีที่แล้ว พอดีผมตอนนั้นมีได้หลวงพ่อเกษมมา ก็เลยขึ้นมาประมาณทิพย์เนี่ยก็มาเจอกัน แล้วก็เลยขายหลวงพ่อเกษมให้คุณแจ็คไป แล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาก็รู้จักกัน เป็นเหรียญสวัสดีครับ ไม่แพงครับประมาณหลักพันต้นๆแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเคยเจอคุณแจ็คตั้งแต่เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วที่แถวตลาดไอ้สะพานใหม่ทางลงนะครับ ก็เจอกันบ่อยแต่ว่าไม่ได้คุยกันเพราะว่าเราเล่นกันคนละสาย ตอนแรกเนี่ยโปรเจกต์คลิปแรกที่ผมคิดไว้อยู่แล้วตอนนี้มันเราอยู่ที่ร้านก็เลยแบบ เฮ้ยเรามาทำคลิปกันไหมเลยก็เลยทำคลิปก็เลยดังเลย ก็เลยทำให้คนรู้จักเรา3คน คุณแจ็คจ่าวแล้วก็ผม3คน ดีนิสัยดีครับ ก็มีสัมมาคารวะเสมอต้นเสมอปลายนะครับตั้งแต่10 ปีที่แล้วยังไงก็ตอนนี้ก็อย่างนั้นครับ คุณแจ็ค องค์นี้ต้องมีเลย
ยังไงเหรอพี่
แจ็คศรีรองเมืองเคยโดนพระเก๊มั้งไหม
โดนอยู่ครับ
โดนราคาเท่าไหร่
โดนหลักแสนก็เคยนะหลักแสนมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะแต่ผมโดนหลักพันรู้สึกเจ็บกว่าในตอนที่ผมเริ่มเล่นพระมาใหม่ๆตอนนั้นผมมีเงินอยู่
ความอะไร
7-8 พันแล้วผมไปซื้อพระเหมือนเขาวางงานเนี่ยเหมือนให้หลอกให้เราไปซื้อพระปลอมโดนไป 6,000 แบบแทบท้อเลยอ่ะ
จริงป่ะ
6,000 รู้สึกตอนนั้นแบบกว่าจะได้เก็บมาได้แต่ละ100 200ได้ถึงเงิน 8,000
วางงานความหมายของวางงานคือ
คือเหมือนแบบให้ไปซื้อตรงเนี้ยแต่เจ้าของเอาพระปลอมไปวางแล้วให้เราไปซื้อเองเนี่ย
อ๋อมันก็เป็นคอนเทนต์ที่พี่ทำอยู่บ่อยๆให้เห็นผมมีอยู่คอนเทนต์อยู่อันนี้เขาเรียกวางงาน
มันมีอยู่ เหมือน ใช่ใช่มีบ้างมี ใช่ครับ
แล้วเรามารู้ได้ยังไงอ่ะรู้ได้ไง
ก็สุดท้ายมันก็ต้องรู้อยู่ดีเวลาเราไปขายแล้วเดี๋ยวนี้การเช็คภาพมันก็ไม่ยากเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ
ครับ อะไรที่เป็นความมั่นใจว่าตอนนี้เราฝีมือเราฉกาจแล้วเราขึ้นมาเปิดร้านที่พันทิพย์เลย
ผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังเหมือนเดิมไม่ได้คิดว่าตัวเองฉกาจมา
เอ้าแต่ว่าพี่เขาบอกว่าคนที่จะเปิดร้านเปิดบูธในพันทิพย์ได้อย่างน้อยๆต้องเป็นเซียนที่แบบว่าต้องมั่นใจอ่ะ
ผมก็เหมือนเดิมครับมั่นใจอยู่ถ้าเป็นหลวงพ่อเสียโอเคพอได้อยู่
พี่แจ็คผมถามนิดนึงแล้วเคยได้รับปาฏิหาริย์อะไรจากหลวงพ่อเกษมบ้างไหม
มีอยู่ครั้งนี้ผมขับรถจากกรุงเทพไปลำปางอ่ะเพื่อจะกลับบ้านเหมือนตอนนั้นแบบขับมาทั้งวันแล้วก็หลับในเหมือนมีพระอะไรมาดันให้เราแบบตกใจตื่นแถวตรงเถินอะไรเงี้ยอำเภอเถินเนี่ยครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
แท็กสถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม
คุณผู้ชมครับแล้วเมื่อกี้หลังไมค์ฮะตอนที่เอาพระออกมาพี่แจ็คบอกว่าเห็นพระแล้วอดเสียดายถามว่าเสียดายไหมถ้าขายไปแล้วผมก็ต้องไปซื้อกลับมาใหม่อยู่ดี
ใช่ใช่ครับ
คือยังไงพี่
เมื่อก่อนผมไม่มีเงินที่สามารถจะไปเก็บสะสมได้วันนี้เรามีในระดับหนึ่งเราก็อยากสะสมอย่างเจ้าสัวเนี่ยสัก 2-3 ปีก่อนเราขายไป100,000 150,000แล้วก็ปลายปีที่แล้วซื้อกลับมาในราคา 300,000 บาท
โอ้โห
ถ้าเราเก็บสะสมไว้มันอาจจะได้มีมูลค่าแต่บางอย่างก็มันมีคุณค่าทางจิตใจด้วยครับ
น้องมันเป็นความมันก็
ขายไปบางทีก็อาจจะได้แค่เหรียญเดียวอย่างเหรียญกองพันทองคำที่ผมเคยได้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญเดียวในชีวิตนะครับ
และนี่คือพระที่พี่แจ็คบอกว่าภูมิใจนักภูมิใจหนากับการเก็บในครั้งนี้
ใช่ครับ
เป็นพระอะไรยังไงบ้างพี่
มีเหรียญกองพันโคราชทองคำเหรียญพลทองคำเพราะเหรียญแตงโมเนื้อทองคำส่วนใหญ่เป็นหลวงพ่อเกษมก็นอกจากจะมีพ่อคูณทองคำหลวงพ่อวัดดอนตันหลวงพ่อสว่างหลวงพ่อเนื่องจุฬามณีประมาณนี้ครับ
ราคาตอนนี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่แจ็ค
ถ้าส่วนใหญ่ผมเก็บก็หลักล้านล้านล้านหน่อย2 ล้านอะไรเงี้ยครับ
คือราคาตอนนี้คือถ้าไปที่ไหนเนี่ยคือเป็นล้านแน่นอน
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เท่าที่ดูเนี่ยจะเก็บองค์ทองคำหมดเลยนะ
ใช่ครับ
เสน่ห์ของหลวงพ่อเกษมคืออะไรพี่บอกผมหน่อยดิ
ผมว่าแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้เหมือนท่านมีชีวิตมากส่วนใหญ่จะเป็นของนายช่างเกษมมงคลเจริญเป็นคนแกะพิมพ์
เหรียญอะไรที่ภูมิใจมากที่สุดพี่ตอนนี้
ก็น่าจะเป็นกองพันโคราชนะทองคำ
อันนี้เลยนะครับ
ครับสร้าง19 เหรียญตัวตัดเหมือนกันทุบเนื้อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความสม่ำเสมอมันก็อยู่ที่ความสวยแล้ว
ใช่ครับ
การใช้งานอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
ต่างๆเนาะ ต้องบอกว่าปัจจุบันนะพี่แจ็คก็เป็นคนโด่งดังในวงการพระในโซเชียลต้องถามว่าเวลาถ้าเกิดเหตุเรื่องของดราม่า พี่เคยเจอดราม่ากับเรื่องของไลฟ์หรือทำคลิปอะไรที่มันมีดราม่าพี่เคยเจอบ้างไหม
ก็มีบ้างนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเม้นป่วนมาพูดจาหยาบคาย
แล้วพี่ตอบโต้ยังไงหรือพี่ทำอะไรยังไง
ผมก็ปล่อยผ่านไม่ได้ให้ราคาเลย
บล็อกไหมหรือว่าลบไหมหรืออะไร
ไม่ปล่อยผมปล่อยไว้เลยอย่างน้อยเวลาเขามาด่าเรามันเหมือนช่วยดันฟีดด้วย
ไอสิ่งที่มึงคอมเมนต์มาเนี่ยนะมันก็คือมึงช่วยดันฟีดเขาอีก
ช่วยดันฟีด ใช่ใช่ครับ
และปัจจุบันให้ความสำคัญกับออนไลน์มากน้อยขนาดไหนในการทำสื่อโซเชียลมีเดียกับเรื่องของวงการพระ
ตอนนี้ผมว่าผมออนไลน์เกือบจะ 70% นะถ่ายคลิปเกือบทุกวันเลยตอนแรกๆมีแต่คนบอกเฮ้ยทำอะไรทำอะไรกันทำอะไรเล่นตลกอะไรแต่สุดท้ายผลตอบรับมันดีคนรู้จักเยอะขึ้นมีคนเอาพระมาขายมาปล่อยมากขึ้นนะครับแต่ว่า
และ
ในเนื้อหาเราก็จะแบบตลกแต่ว่าเรื่องพระเราไม่เคยไปก้าวล่วงที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
แต่มันก็จะเป็นการสอดแทรกเรื่องของการที่จะทำการซื้อขายพระป่ะ
ใช่ใช่ครับ
อารมณ์ประมาณนั้นเป็นเวที่แบบว่าเอ้ยไอคนเล่นพระใหม่ๆควรจะต้องดูพี่แจ็คผมถามนิดนึงดิผมสังเกตหลายทีแล้วผมคุยกับเซียนพระหลายๆคนแจ็คศรีรองเมืองจะมักไม่ไปยุ่งไม่ไปสุงสิงกับเซียนพระ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ใช่ไม่ค่อย ไม่
ไม่ทะเลาะกับใครด้วย
น้อยไม่มีเลยครับไม่ค่อยมีศัตรูในวงการพระเพราะผมถูกสอนให้เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกถ้าเขาไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปยุ่งดีกว่าอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองครับ
ปัจจุบันนี้มีใครเป็นแบบอย่างในวงการพระสำหรับตัวพี่แจ็คเอง
ผมก็มีหลายคนนะพี่โทนพี่บอยท่าพระจันทร์อะไรเงี้ย
โทนบางแค
พี่บอยท่าพระจันทร์อะไร
บอยท่าพระจันทร์
พี่ต้าบางแค
พี่ต้าบางแคแทบจะ 70% ของการซื้อขาย
ครับ
ระหว่างออนไลน์กับหน้าร้านความหมายคือพี่ขายออนไลน์ด้วยเหรอไลฟ์พระด้วยเหรอ
ผมไม่ได้ไลฟ์ผมรับซื้ออย่างเดียวแล้วก็ออนไลน์ผมให้ทีมงานผมเป็นคนขายเดี๋ยวนี้ผมไม่ขายผ้าเลยเพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพด้วยปลอมเพจปลอมอะไรของผมอ่ะ
อ๋อนี่คือการเล่นพระของพี่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่พี่บอกว่าไปตามสถานที่ต่างๆไป
ก็มีเปิดบูธบ้างก็มาซื้อที่หน้าร้านได้บ้างแหละ
ถ้าจะซื้อกับพี่แจ็คจริงๆต้องมาซื้อหน้าร้าน
ซื้อต้องซื้อ หน้าร้านอย่างเดียว
อ๋อเหรอจะไม่มีการขายออนไลน์แล้ว
ไม่มีไม่เคยไม่ส่งรูปให้ใครเลยครับ
แปลว่าโลกสมัยใหม่ในโซเชียลมีเดียสำหรับพี่แจ็คนี่คือสำคัญมากและปรับตัวเข้าได้ดีที่สุด
ใช่ครับ
ถือว่าทุกวันนี้ตัวเองมาไกลขนาดไหน
ผมว่าฟลุกมากกว่าบังเอิญตอนเด็กพ่อผมพาผมไปตลาดพระผมไม่ชอบเลยผมไม่อยากผมอยากกลับบ้านแต่ด้วยความเป็นเด็กผู้ชายอยากตามพ่อไปขอได้อยู่กับพ่อก็พอ
ครับ ทุกวันนี้ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยัง
ก็ยังธรรมดาอยู่นะครับถือว่าได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้ว
พอใจกับตัวเองขนาดไหน
รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตที่แบบเกินคาดไปเยอะเมื่อก่อนอยากไปกินอะไรอยากไปเที่ยวแบบไหนไม่มีโอกาสได้เลยไกลได้เลี้ยงพ่อแม่แล้วครับรู้สึกว่าเมื่อก่อนเราเกเรเลยเราไม่มีโอกาสทำอะไรอย่างนี้ได้เลยตอนที่แม่ผมเป็นหนี้หมวกกันน็อกอ่ะคนที่มาเก็บหนี้หมวกกันน็อกก็เพื่อนผมตอนแรกเขามาด่าเขาไม่รู้สุดท้ายมาเจอผมเราก็แบบเพื่อนเขาบอกเราก็ทำตามหน้าที่เขา
โอนเงินให้แม่ เขาว่าคนในวงการพระเนี่ยสิ่งสำคัญเลยมันจะต้องมีพรรคพวกสำหรับพี่แจ็คมีความคิดเห็นยังไงครับ
ผมว่ามีพวกดีกว่าแน่นอนครับบางทีเราเจอพระที่เราไม่สามารถดูได้ไม่สามารถรับผิดชอบตัดสินใจก็ให้พรรคพวกช่วยดูให้บางทีเราไปอะไรที่ไม่โอเคก็ถามปรึกษาพรรคพวกได้
ทุกวันนี้จะเห็นพี่แจ็คจะมีอยู่คนหนึ่งที่อยู่หน้าร้านชื่อพี่จ่าในคลิปอะไม่รู้จักเขาได้ยังไง
ใช่ใช่ครับ ความจริงเขาเป็น FC ผมมาก่อนนะ
พี่จ่าเนี่ยนะ
ใช่เป็น FC ผมแล้วก็ตอนนั้นเขาช่วงนั้นน่าจะโควิดเขาก็เป็นช่างหรืออะไรสักอย่างมาก่อนแล้วเขาบอกว่าเป็น FC ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยกล้านะสุดท้ายเขาแบบซื่อสัตย์ซื่อตรงมากเลยครับ
เอาคนคนหนึ่งเข้ามาอยู่นะมาช่วยทำงานกับเราเนี่ยมันต้องเกิดการไว้ใจ
ใช่ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยไว้ใจนะตอนมาใหม่ผมก็ให้ทีมงานผมถ่ายบัตรประชาชนให้เขาดู ดูรายละเอียดสุดท้ายผมก็ลองดูก็ไม่มีอะไรครับ
ทุกวันนี้เขาเหมือนกำลังหลักของพี่แจ็คอีกคนนึงเนาะ
ใช่ครับขาดเขาไปผมก็เหนื่อย <laughs> ผมไม่ได้ออกไปได้ไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไม่มีเขา
หน้าที่ของพี่จ่าทำอะไรบ้าง
ก็เอาพระมาเรียง ดูพระบ้างเวลามีคนมาขายมาเหมือนแทนผมอะครับ
ตะวันฉายกับซุปเปอร์บอลน่ะ คู่นี้เฮียมองยังไงครับ
คู่นี้เฮียบอกตรงนะเฮียรักพี่เสียดายน้องตะวันฉายก็ได้สดเร็วซ้ายหนักแรงทุกลูกส่วนซุปเปอร์บอลก็เก๋าเกม หนักเหมือนกัน
ครับ
เคยขึ้นสูงสุดไปถึงมือวางอันดับ4ของโลกแต่ถ้าเฮียจะต้องเลือกคู่นี้นะถ้าเป็นมวยไทยเฮีย ยังมองตะวันฉาย
ครับ
แต่ถ้าเป็นเทนนิส เฮียยังคิดว่าซุปเปอร์บอลพาราดอนศรีหพัฒน์
สนามพระเครื่องพรีเซนเตอร์ที่ปทุมพอดีผมซื้อพระหลวงพ่อเกษมไว้องค์หนึ่ง
อ่า
กะจะไปอัดแกสักหน่อยยื่นให้แกแกก็ส่องนะส่องนานด้วยเฮียแล้วแกก็ยื่นคืน
อ่า อ่า
ยื่นคืนแล้วบอกว่า
เท่าไหร่
อันนี้ยังไม่ได้ครับพอเจอเหรียญนี้เก๊ผมก็บอกว่าพี่เดี๋ยวผมขอไปอยู่กับพี่แล้วกันได้ไหมอะไรเงี้ย
ฮะ
ผมขอเลยแกก็บอกก็อยู่เมื่อก่อนร้านไม่ได้อยู่ตรงนี้นะร้านพี่แจ็คอยู่ตรงมุมนู้นแกก็บอกว่าว่างๆก็ขึ้นไปแล้วกันอะไรเงี้ยอีกวันนึงผมก็มาเลย
อืม อืม ทุกวันนี้หน้าที่พี่มีทำอะไรมาบ้าง
ทำทุกอย่างครับ
อืม
จากเช็ดตู้ก็วางพระเอาพระไปเช้าก็ไปสนามข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แกไว้ใจพี่ขนาดไหนตอนนี้
ก็ทำแทนได้หมดอ่ะ
ทำแทนได้หมด
ใช่ครับ
สามารถดูพระตีราคาพระได้เองได้หมดแต่ถ้าเกิดอะไรที่เป็นเนื้อสูงๆจะต้องโทรถามแกปะ
ได้ครับได้ครับ อ่าใช่ครับถ้าเป็นแบบอย่างที่เราไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยก็ต้องส่งให้ทางพี่แจ็ค
วันๆทำอะไรมั่งเช้ามา
เช้ามาก็ไปตลาดพระแล้วก็บ่ายๆก็เข้าร้านเย็นก็ไปฟิตเนส
แล้วทุกวันนี้คืออยู่ร้านบ่อยไหมพี่
ไม่ค่อยบ่อยครับ
อาทิตย์หนึ่งเข้ากี่วัน
น่าจะไม่ถึง3 วันแล้วครับเดี๋ยวนี้
ส่วนใหญ่ให้พี่จ่าคุม
ใช่ไปซื้อพระด้านนอกบ้างไปเที่ยวอะไรอย่างนี้บ้างครับ
แล้วถ้าเกิดว่าตัวเองแบบว่ามันมีพระอะไรที่เราจะต้องตัดสินใจการตัดสินใจพี่จ่าจะเป็นคนตัดสินใจ
ได้ก็มาได้ ถ้าแบบยากเกินผมก็ต้องมาดูเองแต่ถ้าแบบบางอย่างให้จ่าตัดสินใจได้ครับแต่บางทีก็ส่งรูปเราก็บางอย่างก็พิจารณาเบื้องต้นได้จากรูปถ่ายใช่ครับ
ก็เห็นแล้ว พี่แจ็คคือเป็นกรรมการตัดสิน
พระหลวงพ่อเกษมครับ
เป็นหนึ่งในกรรมการตัดสินเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เขาตัดสินกันยังไงอะพี่
ก็อันดับแรกต้องแท้ก่อนแล้วก็ดูที่ความสวยงาม
กรรมการในนั้นที่โต๊ะนั้นจะส่วนใหญ่แล้วจะมีประมาณกี่คน
ถ้ารวมๆน่าจะเป็น10นะแต่บางทีก็บางงานก็ไปไม่กี่คนบ้างครับ
แล้วส่วนใหญ่ในงานหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยต้องมีกี่คนขึ้นไป
ส่วนใหญ่ก็ต้องมี4ขึ้นส่วนใหญ่นะ 4-5 คน
แล้วถ้าเกิดว่าความเห็นสองสองอันนี้สองคนบอกแท้สองคนบอกไม่แท้
มันก็ต้องมี
มีไหม
คนตัดสินมีคนหัวโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยตัดสินแล้วแต่ในงานนั้นเขามอบหมายใครแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาพระหลวงพ่อเกษมเป็นพระที่แบบไม่ได้ซับซ้อนที่มันต้องพิจารณายากๆขนาดนั้นครับ
อ๋อ มันจะ ดูง่าย
ใช่ครับ
พี่แจ็คเข้ามาวงการพระประมาณ10 กว่าปีอย่างที่บอก
ใช่ครับ
ปัจจุบันมองวงการพระเป็นแบบไหน
ผมว่ามันก็ไปได้เรื่อยๆนะตราบใดที่เมืองไทยยังนับถือศาสนาพุทธอยู่ครับเพราะว่าคนไทยยังมีความเชื่ออยู่ครับ
พระมีพุทธคุณไหม
สำหรับผมผมรู้สึกว่ามีนะอย่างน้อยมันทำให้เราระลึกถึงนะนี่แหละคือพุทธคุณเวลาเราจะทำอะไรไม่ดีแล้วนึกถึงพระเอ้ยนึกถึงวิธีการใช้ชีวิตของหลวงพ่อนี้นะครับ
เพราะมันเกิดกับประสบการณ์ตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าการหลวงพ่อเกษมที่เราขอพรท่านได้หรือทำให้เราเดินทางแล้วมันแคล้วคลาด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พระที่ซื้อแพงที่สุดในชีวิต ของพี่แจ็คมีไหม
เหรียญกองพันลำปางรูปที่ยังติดที่หน้าร้านครับตอนนั้นซื้อ5
ราคาไปเท่าไหร่ตอนที่ซื้อในวันนั้น
ล้านกว่าขายไป6.4 ล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเบอร์5ในทองคำใช่ครับ
ทองคำ ตอนนั้นซื้อมา5 ล้านกว่า
แล้วก็ขายไปประมาณวันสองวันนั่นเลยครับขายไวๆตอนนั้นไม่ค่อยมีตังค์ด้วยรวบรวมเงินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกว่าจะเอาพระไปจำนำไว้หรือเราจะเก็บไว้เองดีก็เลยแบบขายดีกว่าเผื่อหมุนเงินไม่ทัน
เล่าวินาทีตอนที่ซื้อหน่อยมั่นใจยังไงว่ามันคือพระแท้
มั่นใจในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่ามันง่ายที่สุดอะดูตัวตัดอะไรมันก็เหมือนกันทุกเนื้อครับ
ครับถ้าถามทุกวันนี้นะมีน้องๆที่เข้ามาในวงการพระโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะเยอะมากเลยถ้าถามพี่แจ็คว่าถ้าจะสอนให้เด็กรุ่นใหม่ที่จะกำลังจะเข้าอยากเข้ามาในวงการพระพี่แจ็คอยากจะสอนอะไรบ้าง
ครับ ครับ อยากสอนแบบมารยาทการวางตัวสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรส่วนเรื่องพระผมว่าพัฒนาแซงกันได้แน่นอนแต่ว่าถ้ามีความรู้ในวงการพระยังไงก็ดีกว่าไม่มีความรู้แน่นอนมีความรู้ดีที่สุดครับ
นั่ นก็หมายถึงว่ามึงมีความรู้มึงควรจะเล่นแต่พระแท้
ใช่ใช่ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมผมถือว่าคุณแจ็คนี่แกเป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเป็นเซียนพระที่โด่งดังแต่ไม่ค่อยถือตัวอาศัยทำคอนเทนต์อย่างเดียวและที่สำคัญนะครับเป็นคนถ่อมตัวเอามากๆส่วนตัวผมนะครับเชื่อได้ว่าถ้าเกิดใครได้สัมผัสเขาแล้วนะครับคุณจะหลงรักผู้ชายคนนี้ไปกับพร้อมๆผมแน่นอนและเอาเป็นว่าเทปนี้นะครับถือว่าหอมปากหอมคอกันพอสมควรแล้วยังไงเทปหน้าอยากให้ผมไปสัมภาษณ์กับเซียนพระท่านใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้เรียกข้าว่าเซียนขอบคุณที่รับชมและติดตามสวัสดีครับ
เรียกข้าว่าเซียน
แล้วนี่มาทำอะไรเนี่ย
ฮะ
คนเนี้ย หน้าที่เขามาทำอะไรเนี่ย
ใคร
หน้าที่เขาทำอะไรตอนเนี้ย
อ๋ออยู่หน้าร้าน
เด็กหน้า
เรียกพระเรียกพระครับ
เอาเด็กเรียกพระ
เรียกพระครับ
อันนี้ก็คือเป็นคุณในสมัยนั้น ใช่ป่ะ
<laughs> ไม่อันนี้ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละเปลี่ยนกันครับเปลี่ยนกัน
อ๋อสลับกัน
บางทีก็อยู่ ใช่ครับ